ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าชาติขึ้นบันไดได้ด้วยไปเก็บเชอรี่เห็นไหมนี่ เก่งคัก เอาเห็นไหมเก็บแล้วก็ใส่ตะกร้า เก่งจังเลย
ไม่ทาน
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันจันทร์นะคะ เป็นวันหยุดลาพักร้อนของพวกเรานะคะ พวกเรากำลังจะไปกินข้าวบ้านพี่เจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวไปเล่นกับน้องนาทัชชานะคะ โอ้โหวันนี้ใส่เสื้ออะไรคะ
สองสาว Kan du tage den
ยานค้นบหูมามาจากใส่เนาะ
dem her? Kan du tage dem her?
<laughs> แม่ใส่ให้
Mor, kan du tage dem her?
เป็นเสื้อที่ตกทอด มา จากพี่อัญญา
Mor, kan du tage dem her på mig?
เป็นเสื้อที่ตกทอดจากพี่อัญญานะคะ นี่เสื้อพี่อัญญาตอนนี้ฟายารับมรดกนะคะ
Skal de høre det?
Lytte, hvad? Nå, det er kameratime.
Børn, der har meget.
Ok. Jeg skal også sende.
<laughs> ออสโตทอมัส
Ja, men jeg har en bror som blir så.
โอเคป้าดอะไรเนี่ย เย็นแนวกินเท่ากันไร
มาได้อจ้า
มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องกินอีก
กินอีกแล้ว
กินอีกแล้ววันนี้กินหมูกระทะนะคะ
แล้ว
อือหือไปอะ แต่บอกว่าหิวข้าวค่ะ นี่ที่เด็ดดูนี่พี่น้องจ้าอันนี้มีซุปหน่อไม้ด้วยนะ แล้วก็มีผัดคะน้าทะเล อืม แซ่บบ่ไฟแซ่บบ่ วันนี้ไฟยาเขินนะคะ พี่น้องจ๋า
เขินน่ะเขินเขินโทมัส
บ่ปากบ่เว้า เขิน <laughs> ทอมัส
Nå, en svamp, ja. En ting uden tilbehør, så er det jo ikke godt.
อันยาลองของ แปลกอันยา กินผักคะน้ากับ
Så smager det ikke godt.
กับซอสน้ำจิ้มไก่ กินผักคะน้ากับน้ำจิ้มไก่โอ้ ทอมัส ไม่ร้อย
อ่าฮะ
ทำ
Ham, ham. Mm.
อืม แซ่บบ่พี่เจี๊ยบลอง ดิ
Smager godt?
Ja, det smager godt.
Må jeg prøve? <laughs> Er det Anjas, der start?
อันยาอีดีอันยาไอเดียไอเดียอันยา
Smager godt.
อะไรบ้าเนี่ย เห็นบ่แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
อร่อยอืม Smager godt, Anja.
Mm.
อ่ะ
น่ะแม่เดียนเนี่ย
Mama sit her. Mama sit her.
ชิปส์
Mama sit her.
มันฝรั่งทอดกับบรอกโคลี อ่ะ กับน้ำจิ้ม
อือหือ
หากินของแปลก หากินของแปลกโอ้
ยำอร่อยไหม มากินยังบอก
หาเต้นไหมเด้
Nå sitter den fast.
โอ้ ไฟระวังนะลูกนะเฟียนี่เก่งมากเตะฟุตบอลแต่เตะระวังด้วยนะลูกนะ อ่า
Video af hende, mor. Video af hende.
เอาลูกมาเตะมาแล้วแพ้เตะมา เตะมาลูกโอ้ เอามาตีแบดกันดีกว่าทีนี้ลูกมา
Mor,
ไฟตีแบดทำไมตีอย่างนั้นนะลูก
Fodbold.
อะไรนะ ไม่เอาตีแบดไม่เอาน้องไฟอาบอกว่าเล่นฟุตบอลดีกว่านะคะ
อย่างล่ะ
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆที่ดอกไม้บ้านมนนี่ใช่ไหม
ก็ของมนนั่นแหละที่ได้มาจากน้องมนอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนี่ยแต่พี่เจี๊ยบสวยมากเลยนะ
มันยังไม่ตาย
ตอนนี้อู้ตอนนี้ของบ้านมนมันแตกเป็นพุ่มเป็นพุ่มข่อยภูมิใจมากเลยจริงๆแล้วมนได้มาห้าต้นนะเอ็ดดี้เอามาฝากห้าต้นแล้วมันตายสองต้น
ใช่ไหม
ก็เลยเหลือแค่สามต้น
พี่ พี่ไม่ตอนแรกพี่ว่าจะย้ายบ้านไงหาซื้อบ้านใหม่
นายอันนี้พี่เจี๊ยบทำให้เออพี่เอทำให้
เสียดาย พี่เอใช่ที่พี่เอชักให้น่ะ
ที่พี่เอทำให้โอ้ดีแล้วของพี่ไม่ตายมันมันสวยมากนะพี่เจี๊ยบ
ใช่ไหมพี่ดีใจเหมือนกัน
อ่า อืม
อ๋อสวิสน้องดาฮารุส
<laughs> ถอดเสื้อแล้วเด้อ อันนี้คืออะไรอันนี้เป็นออร์แกโนของที่สวนพี่เจี๊ยบนะคะอันนี้มุนเดาว่าเป็นออร์แกโนนะคะเดี๋ยวหอขอ
ใช่ค่ะเป็นออร์แกโน
เป็นออร์แกโนนะคะส่วนถัดมานี่ก็คือเป็นชีเมียนนะคะที่บ้านเราก็มีถึงจำได้ไม่งั้นก็ไม่รู้
อีหยัง
<laughs> ชีเมียน
ชีเมียนเฮีย
หอมมากชีเมียน อืม แล้วก็มีสะระแหน่ มีดอกอะไรดอกดาวกระจายเหรอเนี่ย ค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเราพานาตาชามาเก็บเชอรี่นะคะ น้องน้องนาตาชาอยากมาเก็บเชอรี่เอ้านาตาชากลับมาก่อน <laughs> ถือกระต้าแลนหนีจังได๋เดี๋ยวนี้ <laughs> เอามาลูกเอามาเร็ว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  ขอหน่อยค่ะ น้อยๆก็ถือเป็นเก็บเป็นเอามานี่เอามานี่ ขอบคุณค่ะ นาตาชากินไหม กินไหมลูกกินไหม กินไหมคะ เอาให้พี่ฟายากิน ฮาชาเอาทิมแล้ว <laughs> อืม ก็มาอีกแล้วค่ะหลังจากที่เราเพิ่งมาไปไม่นาน เพราะว่าเชอรี่เราหมดแล้ว เอามาอีกเอามาอีกพี่น้อง มาอีกก็ตื่นเต้นอีกคือเก่า นี่ตะลูก ใหญ่ๆงามๆ
Mor.
โอ้โอเคเอาลงลูกเอาลงลูก นี่เอา อ่ะ พวน ไม่ใช่ธรรมดานะ ฮะ
อยู่ต้นนี้พี่ก็
<laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าชาติขึ้นบันไดได้ด้วยไปเก็บเชอรี่เห็นไหมนี่ เก่งคัก เอาเห็นไหมเก็บแล้วก็ใส่ตะกร้า เก่งจังเลย <laughs> เก่งจังเลยค่ะ โอ้ย นั่นมื้อนั่นนะ
อ๋อ
แล้วมันไม่หวานแต่แถวเนี้ยหวาน
อืม อืมหวานจริงว่ะ
อืม
ที่เนี้ย
แถวนั้นเนื้อ
พันธุ์อะไรอะมน
ฮะ
พันธุ์
เดี๋ยวไหนดูดิดูดิ เมื่อกี้นาทาชาเขาเก็บอะไรให้เลย อันนี้ นี่ไม่เอาไม่เอาเลย อืม อืม เอา อุ้ยลูกจ๋า นาทาชาไม่เอาลูกเน่านะลูกนะ เอาให้แม่ อันนี้เอาให้มาม่าเอาให้หมัว เอาไปให้หมัวนี่อันเนี้ย <laughs> พี่พิมพ์ ลูกเจ้าเก็บลูกเน่าให้คอย <laughs> อันเนี้ยดูสินาทาชาเก็บ <laughs> เอาขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้ว โอ้ยเนาะเก่งคักขนาด ได้ลูกเน่ามาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นาทาชาเอาลูกนี้ลูกนี้เอาลูกนี้ เอาลูกนี้นะคะ โอ้ยล่ะค้ำค้ำ นี่ลูกนี้ลูกนี้ อ้า อ้า นาทาชากินเป็นไหมคะ อุ้ยตัว
Goodbye.
นาทาชาตุดตดใช่ไหม
Så prøv tilbage.
ไหนไหนไหน
นั่งอีกแล้ว ทาก
Apple. Apple.
Apple Apple อุ๊บมี
Jeg, jeg, jeg vil tage billede, jeg vil tage billede. Der svømmer sådan nogle små... Øhm...
เห็นไหมอ่ะ
Ja, der er en der. Ja. Wow. Mamma, jeg tager billede.
นาย ค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์นะคะมาอีกแล้วนะคะอันนี้คือครั้งที่สองของปีนี้นะคะพอดีเรามีบัตรเนาะก็ พาเด็กๆมาเที่ยวค่ะพี่น้อง ได้วิ่งเล่นในสวนสัตว์แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะอันนี้ห่อข้าวมากินด้วยนะมีขนมปังแล้วก็มีถั่วลันเตานะคะ พยากินนี่กินไม่พูดไม่จาเลยนะพยานะ พยาอร่อยไหมอ่ะ พยาอร่อยไหมคะ
Jeg har givet Anja nogen.
No. ย่าเดินเข้าไปดิอันยาทำท่าเดินเข้าไปดิ
Ikke derop!
พี่ย่าเดินเข้าไปย่า
Derop! Den er ikke derop! Derop, mor!
ย่าโอเค
Åh.
โอ้แล้วก็มีข้างบนตัวหนึ่งโอ้
Billede, mor. Der er en
Ja, jeg kan lave billeder af det.
Det virker ikke.
Nej.
Ej, det virker ikke.
Det er på grund af. <laughs> Åh. Sådan. Så er det Fajas. Skat. <laughs> สนุกไหมเฮ้ยพญาหน้าแดงหมดเลยไหนดูสิ
Det er sjovt.
หน้าแดง <laughs> อาทิตย์เช้า
Jeg,
อ่ะ
jeg holder bare fast.
โอเค โอ้นิกโตลิชเก่งจริงๆเลย ไหนอะเอ๊ะเก่งมาก Stå stille.
Jeg er stille og roligt.
<laughs> อัญญากล้าเข้าไปไหมอ่ะ มันเข้ามาหาแล้ว เขาเดินมาเฉยๆหรอกลูก
Undskyld.
แต่ตัวนี้ลูก
Ej, du sagde noget, mor. Nej,
<laughs>
mor, mor, mor.
Jeg tror, den spiser min hånd. Gør den det? Den smiler. Vil du også?
Nej.
Er du bange, mor? Vil du ikke prøve?
Nej.
Tør du ikke?
Nej.
Mor, kom med min hånd.
Mm.
Åh, den er så sød.
Var jeg ikke? Ja.
Billede.